สวัสดีนะครับผม ICER4ZER Channel นะจ๊ะ กลับมากันอีกแล้ว Tom and Jerry นะครับผม วันนี้เราจะมารีวิว skin แมวทุตนะครับ แมวตัวเล็กของเรานี่เอง skin ระดับ A โลลิตานะครับผม ก็เป็นกิจกรรมที่อัปเดต patch ตั้งแต่วันที่ 1 มานะครับ ก็จะสามารถที่จะไปเอามาได้เลย จากการเล่นกิจกรรมของทางทุตแจกรางวัลใหญ่นี่นะครับผม โอเคก็จะได้จากกล่องนะครับ กล่องสุ่มของ skin นี่เองนะครับ กล่องโลลิตานะครับ ซึ่ง quest ของมันก็จะมีค่อนข้างที่จะหลากหลายเลยที่เราจะได้กล่องสุ่มอันนี้มานะครับ ซึ่งผมก็ทำยังไม่หมดนะ แต่ก็เกือบหมดแล้วแหละนะครับผม โอเค
Welcome to Tom and Jerry Chase.
ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันในเกมกันเลยนะครับผม ชึบ
A robot mouse is on site.
ก็ ตอนนี้ผมรอเวลาอยู่ประมาณ 2 นาทีนะครับ ก็ไปไปมาๆก็เจอบอทเหมือน เดิมนะจ๊ะ
Come chase me if you dare.
<laughs> โอเค ปาไปมั่วๆ โดนไม่โดนก็ช่างมันนะครับ อิชอุ้ยไม่โดนเฉยเลย ไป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 เอ้ยโอ้โหเขาเดินมาอย่างนี้เลยเหรอ เออเพียงไป อุ้ยไม่โดน ช่างมันนะจ๊ะ เจอบอทอย่าไปซีเรียสมากมาย <laughs> เรามาแค่รีวิว skin นะครับ กินน้ำยาโล่ไปก่อน เอ้ย เรียบร้อยไปสิ เดินมาอย่างนี้ โอ้โห เด้ง โอ้โห ไม่เด้งลงข้างล่างเลยนะ เด้งขึ้น ช่างมัน ไม่เป็นไรครับ วางแถบไว้ก่อน โอ เค
A mouse is on site.
เริ่มเล่น วางระเบิดไว้ก่อน เพียงไป มีตัวออกมาโดนพอดีน่าจะแตกนะครับ อ้าว ไม่แตก ไม่แตกเฉยเลย ลดไปครึ่งหลอด ไม่โดนอะไรกาผิดนะครับ ไม่เป็นไรช่างมัน ตีวืดๆไปก่อน <laughs> ดูดิ อะไรเนี่ย เล่นอะไรเนี่ย อิช อีกหนึ่งที่ อิช จับ เอ้า ไปกดผิด ไปกดหันซ้าย โอ้ หันขวา เรียบร้อยเลย โอ้โห เอ้ย อะไรเนี่ย เล่นอะไรเนี่ย ช่างมัน ชึบ เอา แจกันเทามาพอดี ไป โอ้โห ตะกี้ พลาดได้ไงอ่ะ <laughs> เฉยเลยนะครับ อิช เอาปลาไม่โดนไปอีก โอ้โห หลบแม่บ้านกัน
A mouse has been rescued.
นั่นไง นั่นไง เอา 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 จับตัวนี้ก่อน เอา เอา
The mice have picked up some cheese.
เอา เออ เอา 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 จับไม่ได้ เอา เอาเข้าไป เออ ปิดเตาก่อน เออ เฮ้ย <laughs> เล่นอะไรเนี่ย เออ งงใจตัวเองมากเลยครับ
I'm not afraid of you.
ช่างมันต่อ ต่อต่อ ต่อ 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 แมบกินน้ำยาโล่ไปนะครับปิดประตูไหมไม่ปิดดีกว่าเดี๋ยวไอ้เป็ดมันก็เปิดนะครับเดี๋ยวประตูแตก โอ เค
They pushed through a wedge of cheese.
ด้านล่างเขาดันไปแล้ว1ก้อนนะครับ มาซิก็มาซิก็มาซิเดี๋ยวจะกรีดรอ มาไหมมาไหมมาช่วยไหม ช่วยไหม โอ้ย เรียบร้อยมีตาแดงอยู่นะครับ ตัวนี้น่าจะบินนะครับเดี๋ยวเราเอาไปไว้เก้าอี้บนเลย
A mouse has been eliminated.
เรียบร้อยครับทัฟฟี่บินไป1นะ เฮ้อ เล่นอะไรของเราเนี่ยไม่เข้าใจตัวเองจริงๆเลยนะครับเล่นพลาดๆเลยขนาดนี้เนาะ โอเคไป เดี๋ยวเราจะสไลเดอร์ลงไปข้างล่างนะครับ สไลเดอร์จ้า <laughs> โอเค ตอนนี้ก็จับได้แล้ว2ตัวนะครับซึ่ง ก็ทัฟฟี่บินไป
The mice have picked up some cheese.
แล้วนะครับแล้วก็โรบินฮูดอีก1ตัวนะครับที่จับไว้อยู่ที่ห้องใต้หลังคา โอเค กินน้ำยาไปก่อนเขาดันอยู่ด้านล่างเรานะครับเนี่ย เดี๋ยวดูนะครับว่าผมจะสามารถตีมันได้หรือเปล่าโอ้โหลงผิดทางดู เอาหน่อยดูสิดูสิ กดพลาดไปอีกแล้วเนี่ย ไม่โดน ไม่โดน นี่ไงเอางี้ก่อนนะวางแถบไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ โดนแน่ตัวนี้เดี๋ยวมันต้องขึ้นมาใหม่ถ้าผมวิ่งวนกับมันนะ <laughs> โอ้ย อีด โดนไป1ที โอ้ โอ้ เล่นอะไรเนี่ย โอเคเรียบร้อยแน่นอนตัวนี้ปับ ข้างบนเขากำลังช่วยพอดีนะครับยืนรอดูก่อนนะว่าจะบินหรือเปล่าไม่บินเขากดเพิ่มไป อีก10วิเอาตัวนี้ขึ้นไปโดนเลยนะครับเจอรี่
A mouse has been rescued.
บ๊ายบายตัวนี้บินแน่นอนจ้า
A mouse has been eliminated.
โอเค เหลืออีก2 ตัว คือจริงๆมันน่าจะจบเกมได้แล้วนะครับเวลาเจอบอทเนี่ยผมเล่นอะไรของผมก็ไม่รู้ <laughs> เซ็ง ไปด้านล่างเหมือนเดิมครับผม กรีดปรับกระโดด บุ้มเรียบร้อยจ้า เอาไว้นี่เลยใกล้ๆ เดี๋ยวผมจะจับให้4ตัวนะถ้าสมมุติจริงๆก็จุดระเบิดใต้ดินไปก็อีกไม่นานก็จะบินนะครับเดี๋ยวผมเอาให้มันครบ4ตัวดีกว่านะ <sighs> เจอบอทก็เล่นอะไรแปลกๆอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ยไม่เข้าใจจริงๆเลยนะครับ <laughs> โอเคจังหวะนี้ก็รอ โรบินฮูดขึ้นมานะครับอีกตัวหนึ่งนะจบแล้วล่ะ ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับ มาแล้วเขามาแล้ว เรารอกรีดเรารอกรีด วแตก จบเกม ไปขึ้นไปไว้ด้านบนแล้วก็รอเวลาเท่านั้นนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยเวลาหนูบอทโดนจับนี่เขาจะชอบหลุดได้พอสมควรเลยนะ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาจะหลุดหรือเปล่านะ เพื่อนกัน ไปเดี๋ยวเราเดินเล่นดีกว่านะครับผม ตืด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  เมียว <laughs> ตีโอ้ยมีปืนด้วย ไม่อยู่อะไรตรงนี้เนี่ยปืนเนี่ย โอเคเหลืออีก17วิเขาก็น่าจะเพิ่มได้อีก20กว่าวินะ ไปเคาะเล่นไปเคาะเล่นไปเคาะเล่นไปอิชอิชอิช skill อันนี้ดีนะผมชอบมากเลยนะแต่ว่าผมไม่ได้ใช้เลย มันทั้งใบทั้งทำให้หนูติด slow อะไรต่างๆตีครบ5ที damage ก็ขึ้นนะครับอันนี้ เหนียว โอเค จบไปแล้วนะครับผมสำหรับ skin โลลิตาของแมวทุตนะครับแมวแขนสั้นแมวกรีดเรานี่เองนะครับผมซึ่งอันนี้ก็มารีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับไปตามกันได้เลยนะ skin นี้ผมว่าก็โอเคอยู่นะแค่มันไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรมากมายนะครับผม ก็โอเคก็เดี๋ยวยังไงไปก่อนนะครับขอบคุณทุกๆท่านด้วยนะครับที่ติดตามกับ ICER4ZER Channel ด้วยนะครับผมยังไงวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ